ไม่ดูกู
ทอดไว้นะให้กระดูกมัน
มีกระดูกเหรอ
มีกระดูกอ่อน
เจ็บเท่
แล้วกระดูกมันอ่อนลง เวลาต้มมันได้ ไม่นั้นเกิน
เสียโฉมหมดแล้วนะเพลงไม่คุยพี่แจงนะ
ถ่ายวิดีโออยู่
เอ๊ะไอ้นี้มันสุกไหมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ มึงเปิดเบอร์6แล้วนาย
แรงแรงแรง
กูถ่ายวิดีโอ ที่บ้านไม่มีครัวให้ทำมาบ้านกูเก็บกด
ถือก่อน ถือก่อน
ทำลายครัวบ้านกูอีก
ถือก่อนเอาก่อน
อิงกูจะเอาอัพลง YouTube
อร่อย
ลงน้ำมัน
โอ้ย มาม่า
เพลงเอากระดาษทิชชู่มาได้เพลง
มันมา
มีทิชชู่ไหม
ทิชชู่ เดี๋ยว หาดูสิตรงนั้น
ไม่เจ็บ
นายอลังการอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับน้ำมัน
มึงรู้ไหมบ้านกูไม่คิดรับซักกันเอา
ดับวิ่ง
คุยแล้ว นั่นนั่นคุยกันนะ
กูว่าเดี๋ยวได้กินกับทิชชู่แน่นะ
มือกูมือกู
อุ๊ย
คุณไม่เจ๋งป่ะ
ลดการสร้างแค